พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ ประปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ ในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาบอกเล่านะครับ เรื่องราวที่ได้รับจากคำถามของเพื่อนๆแฟนเพจในกลุ่ม Facebook นะครับ ที่ได้ถามกันเข้ามาในประเด็นของข้อกฎหมายนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็เรื่องที่ได้มีการถามเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องของสินสมรสนะครับผมเป็นสินสมรสหรือไม่นะครับ ประเด็นของเรื่องก็คือว่านะครับ ทางฝ่ายชายนะครับผมเขาถูกฟ้องนะครับถูกฟ้องมาจากฝ่ายหญิงว่าให้แบ่งสินสมรสนะครับซึ่ง สินสมรสเนี่ยก็จะมีอยู่หลายรายการเลยนะครับผมแต่ว่าจะมีอยู่รายการหนึ่งนะครับที่เป็นจำนวนเงินซึ่งอยู่ในบัญชีของ ฝ่ายชายนั้นนะครับผม โดยที่ฝ่ายชายเนี่ยก็ได้มาปรึกษาว่านะครับ จำนวนเงินในบัญชีดังกล่าวเนี่ยครับซึ่งมีอยู่ สองแสน บาทนั้นเนี่ยเป็นเงินที่ พ่อของฝ่ายชายนะครับ เขาได้ให้มาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าพ่อของฝ่ายฝ่ายชายนะครับสามารถที่จะขายที่ดินได้นะครับผมก็เลยได้เอาเงินเนี่ยให้กับฝ่ายชายไปเนื่องจากว่าพ่อของฝ่ายชายไม่มีบัญชีธนาคารที่จะเก็บเงินค่าที่ดินดังกล่าวนั้นไว้นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ว่าฝ่ายชายเนี่ยได้รับเงินมาแล้วนะครับฝ่ายชายก็เก็บเงินดังกล่าวไว้ในบัญชีธนาคารของฝ่ายชายเรื่อยมานะครับจากนั้นเนี่ย ฝ่ายหญิงนะครับก็บังเอิญรู้ว่ามีเงินดังกล่าวอยู่นะครับผมพอฝ่ายหญิงมีเหตุที่จะฟ้องหย่าก็เลยมาฟ้องหย่าฝ่ายชายพร้อมกับเรียกร้องให้แบ่งเงินดังกล่าวด้วยครึ่งหนึ่งเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาทนะครับผม ก็เลยเกิดเป็นคำถามของฝ่ายชายว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยฝ่ายหญิงจะสามารถเรียกร้องจำนวนเงินดังกล่าว ได้หรือไม่นะครับผม ในส่วนของประเด็นนี้เนี่ย ก็คือว่านะครับ คำถามทางข้อกฎหมายก็คือว่าเงินจำนวน สองแสน บาทดังกล่าวเนี่ยเป็นสินสมรสหรือไม่นะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยก็ต้องแบ่งนะครับถ้าเกิดไม่เป็นก็ไม่ต้องแบ่งนะครับผม เรามาดูในส่วนของข้อกฎหมายนะครับผมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนะครับผม ก็ได้มีการบัญญัติเอาไว้ทำนอง ถึงความหมายของสินส่วนตัวนะครับว่านะครับ สินส่วนตัวนะครับก็มีอยู่ประการแรกคือทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอยู่ก่อนสมรสนะครับผมสองคือเป็นเครื่องใช้สอยส่วนตัวเครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับ กายตามควรแก่ฐานะหรือเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นในการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพของคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมสาม ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรส โดยการได้รับมรดกหรือการให้โดยเสน่หา สี่ ทรัพย์สินที่เป็นของมั่นนะครับผม จากข้อกฎหมายที่ผมได้ ชี้แจงให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยครับในประเด็นข้อเท็จจริงของทางแฟนเพจท่านนี้เนี่ยใกล้เคียงที่สุดก็คือทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ย นะครับ น่าจะเป็นทรัพย์สินนะครับ ที่ ไม่ใช่สินสมรสนะครับผมเนื่องจากว่า เป็นการ ฝากเงินนะครับจาก บิดาของฝ่ายชายนะครับ ลำพังนะครับ ในกฎหมายระบุเอาไว้ว่านะครับ แม้ว่าจะเป็นการให้หรือการรับมรดกนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นสินสมรสแล้วก็ถือว่าเป็นสินส่วนตัวแล้วถึงแม้ว่าจะได้มาในระหว่างสมรสก็ตามนะครับถึงขนาดว่า แม้ว่าให้เนี่ยครับพ่อให้เงินลูกเนี่ยเงินดังกล่าวเนี่ย ยังไม่ถือเป็นสินสมรสเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับแม้ว่าให้จะไม่ใช่สินสมรสแล้วเนี่ย การฝากนะครับก็ยิ่งจะไม่ใช่สินสมรสเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะถึงแม้ว่าให้ เพราะถึงขนาดให้เนี่ยก็ยังไม่ใช่นะครับการฝากก็ยิ่งต้องไม่ใช่นะครับแบบคือเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็จึงสามารถที่จะตอบคำถามของทางแฟนเพจท่านนี้ได้นะครับว่า เงินจำนวน สองแสน บาทนะครับที่พ่อเนี่ยได้ฝากไว้ในบัญชีของฝ่ายชายนะครับ จึงไม่ใช่ทรัพย์สินที่ได้มา ในระหว่างสมรสนะครับจึงไม่ใช่สินสมรสนะครับในคำตอบเป็นเช่นนั้นเองนะครับผม ก็ ตอบคำถามไปที่เข้าใจแล้วนะครับผมว่าเป็นสินสมรสหรือเปล่านะครับ ซึ่งกระบวนการหลังจากนี้เนี่ยทางฝ่ายชายนะครับผมก็มีสิทธิ์ที่จะไปให้การต่อศาลนะครับผมเพื่อที่จะโต้แย้งในประเด็นข้ออ้างดังกล่าวของฝ่ายหญิงนะครับ เพื่อให้ศาลเห็นว่าเงินจำนวน สองแสน บาทดังกล่าวนะครับไม่ใช่สินสมรสนะครับผมฝ่ายหญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะแบ่ง เงินดังกล่าวออกมาได้นะครับผม ส่วนทรัพย์สินรายการอื่นนะครับ ก็ข้อเท็จจริงเนี่ยผมฟังแล้วก็ก็เป็นสินสมรสนะครับ ถ้าเป็นสินสมรสแล้วก็ต้องแบ่งกันตามกฎหมายนะครับผมคนละครึ่งหนึ่งนะครับผม ก็จบกันไปนะครับในส่วนของ การตอบคำถามแฟนเพจในวันนี้นะครับ แฟนเพจท่านไหนเนี่ยที่มีปัญหานะครับข้อกฎหมายอยากที่จะสอบถามหรือปรึกษาเนี่ยก็สามารถที่จะ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้รวดเร็วทันใจเนี่ยท่านต้องโทรเข้ามาสอบถามกับทางทีมทนายความได้เลยครับผม ทีมทนายความก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้ทุกท่านนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ